มาชมเมนูสุกี้ ครั้งแรกครับฝีมือน้าเพิ่มเลยแหละ สุกี้ต้องวุ้นเส้นครับผม รอชมครับน้าเพิ่มได้ปิดป้ายไปนี่ต้อง สุดยอดอยู่แล้วครับผม นี่ แต่น้าเพิ่มจะบ่ค่อยทำครับผมเพราะว่า มันหลายอย่างคนบ่ค่อยสั่งครับผม แต่วันนี้ผมมีอุปกรณ์มา กุ้งสดๆกับหอย แค่นี้เป็นสุกี้ทะเลได้แซ่บได้แล้วครับผมแล้วก็มีผักบุ้งผักกาดขาว ครับอะไรกับน้ำจิ้มสุกี้ครับผม ไม่ต้องใส่เยอะนะเพิ่ม กินไม่หมดนะครับรอบดึกแล้ว เป็นรอบมิดไนท์แล้วนี่ จนแม่ว่าโอ๊ยไปกินอีกแล้วขอบไข่นะครับ กินมาเบิดมือ ใส่กุ้งหอยลงไปครับผม น้ำซุปน้ำเพิ่มนี่เข้มข้นอยู่แล้วครับ บรรยากาศเพิ่งสี่โมงแลงครับผมแต่ว่าจะค่ำแล้ว แล้วน้ำจิ้มสุกี้ครับผม มีน้ำจิ้มสุกี้เจ้าใดเด็ดใส่ลงไปครับผมลามตามชอบ
ซึ่งสูตรนี้ไม่ใช่ของของเรา
ครับ ต้นหมาก ไอเฮ็ดประจำเฮ็ดเองวะนะครับ
เรา ไม่เคยน้ำจิ้มน้ำ
เออใส่เต้าหู้ยี้ป่ะครับ
มูยีกระเทียมดองพริก
โอ้โหนั่นแหละครับเด็ดเลยแหละ
สูตร ถั่วเถา
<laughs> สุดๆเผาเพิ่มครับ
มาจากถั่วเถา
เฮ็ดเองให้หอมครับผม ใส่ลงไปแล้ว โอ้ยสดสุกี้ครั้งแรกที่มื้อเราเพิ่มครับผม อืมจะเป็นเส้นเป็นเส้นเลยครับไข่เป็นสายเลย ก็ผักวุ้นเส้นลงไป ปรุงรสครับผมซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ชูรสนิดหน่อย กินแรงแรงพริกไทยหอม ซอสหอยบ่ใส่เลยครับผม ร้อย ธรรมดาตรงนี้ผักเดี๋ยวน้องเพิ่มเนาะขึ้นฉ่ายป่ะครับหอมๆเออขึ้นฉ่ายต้นหอม
ใช่ต้นหอม ต้นหอมต้นหอม
แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับผม หยอดซีอิ๊วขาวอีกนิดนึง เอาไข่เยิ้มๆหน่อยนะครับ กุ้งพอดีเลยครับผมพอดีมีกุ้งพอดีแซ่บๆสดกันครับผม น้ำจิ้มสุกี้หน่อยผมก็เลยพกเย็นตาโฟมานำหยอดเลย เข้มข้นด้วยกันมันก็สิมีอัน เต้าหู้ยี้คือกันครับในนี้เข้ากันแต่สิสดแบบ original ของน้าเพิ่มก่อน ซิมเป็นธรรมดาก่อนครับผมโอ้โหกระเทียมเจียวโรยหน้าหอมๆ บอกเลยจานก๋วยเตี๋ยวน้าเพิ่มร้อนนานครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อนจนถึงลำไส้ใหญ่
<laughs> ถึงลำไส้ใหญ่เพิ่มบอก นี่หอยแบบนี้ตั้งตัวหน่อยครับ ก็บอกเลยครับแซ่บมาก สดร้อนๆ กุ้งขึ้นมาโชว์ก่อน กาดขาวขาดบ่ได้ครับผม ก็ผักบุ้ง เมนูนี้ ยั่วใจแล้ว มาลองกันแบบ สดน้ำโล่งๆครับ สดน้ำมันห่อนจ้ะหรอก <coughs> รสนี่เลยเหรอครับสุกี้ แหกข้อแบบนี้แหละ โอ้โหแซ่บมากครับ ลองกุ้งนิ่มๆ แต่ความหอมของมัน ขึ้นฉ่ายจักหน่อยสุดยอดเลย อืมแซ่บมากมันไปกินอยู่ในร้านแบบในเมืองเลย อืมไม่ต้องปรุงหยังเพิ่มเลย แต่คนมักแบบรสชาติ original นะครับของผมต้องแบบเด็ดๆ อากาศฝนตกๆต้องมาหาสดแนวร้อนๆแบบนี้ครับผม อืมหอยสามลูกไปเลย ฝนตกเงาๆบ่นะเพิ่ม แซ่บมากครับผมสุกี้ทะเลด้วย หวานกลมกล่อมพอดีเลย ของทะเลก็สดเด้ง มาครับเดี๋ยวปรุงให้เบิ่งแซ่บๆซอสเย็นตาโฟลงไป อืม เข้มข้นครับนี่บ่ต้องใส่ซอสพริกก็ใส่ซอสเย็นตาโฟแล้ว ถั่วน้ำเพิ่มลงไป สะใจครับผม ครับพริก หนึ่ง สอง โอ้เผ็ดมากเลยสาม สี่ ห้าพอครับ อืม หวานกลมกล่อมอยู่แล้ว ตาลสักสอง โอเคครับผม แถมถั่วขัวอีกสักหน่อย ชอบชอบ เอาความเปรี้ยวน้ำส้มสายชูนิดนึง เฮ้ย นี่ครับผมแซ่บมาก นี่เป็นสะใจครับผม สูตรวุ้นเส้นกันครับ พริกห้าช้อน มาตรฐาน Luk Esan ครับผม หอมเต้าหู้ยี้มากเลย สุดยอด มันหอมน้ำซอสเย็นตาโฟครับผมใส่โอ้ย อ่ะสดกันครับผม อย่างที่เข้มข้นแบบนี้นะครับผม มาครับผม ใส่ซอสเย็นตาโฟลงไปให้หอมเต้าหู้ยี้แบบ ทำให้เหมือนสุกี้มากขึ้นสุดๆเลย เผ็ดมาก มันเบิ่งน้ำตอนนี้ เผ็ดรุนแรง สะใจ กุ้งหอยตาม กุ้งเบ่งๆสองตัวเลย สะใจกว่ารอบแรกแต่ธรรมดาเนี่ยน้าเพิ่มเฮ็ดเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วครับผมกินได้แบบบ่ต้องมีคำติเลย สุกี้มันต้องเป็นรสชาติแบบนี้ครับผมสุดยอดเลย กินไปปรุงไป บอกน้าเพิ่มใช้เส้นนิดหน่อยครับผม ก็จะเน้นน้ำแบบหอมๆกรุบๆ แซ่บมาก มันจะมีกลิ่นข้าวหอย สุดยอดเลยครับผม ถ้าราดหน้าแล้วสุกี้ครับถ้ามีกลิ่นข้าวหอยแบบหอยทะเลเนี่ยมันสิสุดยอดเลยแซ่บมาก เดี๋ยวไม่กินข้าวหอยบ่แซ่บ หอยอาหารนะครับผม หอยทะเล สุดยอด เข้าใจ ผักนี่ห้อนมากเลยนี่ กุ้งมีไข่เกาะอยู่ข้างในครับ ไข่ไก่ มันตกตกกันคืออะไรครับผมพริกหาส่วนบอกเลย ผักบุ้งกับอ่อนๆ แซ่บมาก อ่อนเก็บเองน้ำบานครับผม อ่ะ สูตรเข้มข้น อืมเติมซอสลงไปใหม่ๆเลย มีกุ้งมีผัก อืม ยิ่งสะใจ พอแค่สดเอาเลยเลยขึ้น สดเอาสอดเลยแหละ มาก เผ็ดถึงน้ำมูกจะไหลครับผม มูกไหลซี่ซี่ ลองทำตามครับส่วนเพิ่ม น้ำซุปเพิ่นแซ่บอยู่แล้วมันเลยสุดยอด แซ่บมากครับสุดยอด ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ